สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับในเกม gta san online อีกแล้วนะครับผมก็ในเซิร์ฟ World of Roleplay นั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนมาเล่นอาชีพเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเล่นอาชีพอะไรเหมือนกันนะตอนนี้นะ <laughs> พี่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเล่นอาชีพอะไรเนาะก็เดี๋ยวขอไปดูราคาตลาดก่อนว่าอาชีพอะไรที่มันได้เงินเยอะนะครับมาดูกันนะ ก็เดี๋ยวขอดับรถมอไซค์ก่อนนะ โอเค เฮ้ย อะไรอะตัว M ยาวเหยียดเลย FC ป่าวะ โอ้ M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  <laughs> เยอะว่ะ เยอะว่ะ เยอะจริงๆเลยครับใส่เป็นแฟนคลับพี่หรือเปล่า ตัว M เยอะเหลือเกิน <laughs> ใครหลายคนบอกว่าเฮ้ยชื่อช่องของพี่อ่ะก๊อป MMJ TV หรือเปล่า กูไม่ได้ก๊อปนะ <laughs> กูไม่ได้ก๊อปนะ กูบอกก่อนนะ <laughs> โอเคครับ กดตัว Y ดูก่อนว่าอาชีพอะไรได้เงินเยอะสุดนะ ก็ตอนนี้อาชีพฆ่างัวได้อันละ50ช่างไฟ60แมงกะพรุน10 บาท อ๋อเก็บขยะ60กรีดยาง50กรีดยางรู้สึกพี่ยังจะไม่ได้ทำให้นะ ก็เอ้ยเราทำอาชีพกรีดยางก่อนแล้วกันนะครับ อาชีพกรีดยางก็เป็นอาชีพที่10เลยนะครับผมนี่อ่ะเดี๋ยวเราไปกรีดยางกัน ได้ยางละ10นะ โอเค ก็ให้เรากดทับ GPS ก็ได้นะครับ กดทับ GPS นะ ถ้าใครยังไม่รู้สถานที่นะครับ กดทับ GPS ปุ๊บ เลือกไปที่อาชีพนะครับ แล้วก็เลือกไปที่กรีดยางอันที่10นะครับอ่ะโอเค ให้เรากดประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีปุ่มสีแดงๆนะครับ อยู่บนแผนที่นั่นเองเนาะ ก็ให้เราไปตามนั้นได้เลยนะครับ ก็พี่อันนี้คือพี่ชำนาญแล้วนะ พี่ไม่ต้องดูทางก็ได้นะครับ เพราะว่าพี่รู้ว่ามันไปทางไหนนั่นเองนะ <laughs> ใครที่ยังไม่ชำนาญนะครับ ก็แนะนำให้ดูแผนที่นะครับผมนะอันนี้คือพี่เล่นจนแบบรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วนะครับผมก็ห้ามลอกเลียนแบบนะเดี๋ยวมันจะพาไปมั่วได้นะครับ ประมาณนั้นนะ ก็โอเค ไป เราก็จะไป กรีดยางกันนะ ส่วน modpack ตัวนี้นะครับ ใครที่อยากได้ลิงก์ดาวน์โหลดใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ ก็ลิงก์ดาวน์โหลดเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เหมือนกันนะครับผม สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้นะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ระบบดีมากๆนะครับ ระบบดีมากๆคนเล่น300บวกต่อวันนะครับประมาณ300ถึง200นะครับ โอ้ยจักรยานขี่ถูกเลนหน่อยดิโอ้ย พี่คิดว่าตอนนี้ไม่รู้ว่ายางมันจะหมดหรือยังนะครับ ยางไอ้กรีดยางอะนะ บางทีเนี่ยพี่ไปทุกรอบเนี่ยคือแม่งหมดทุกรอบเลย <laughs> อาชีพยางอะนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้จะหมดหรือยังนะเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันจะหมดหรือยัง ตอนแรกเนี่ยคือที่พี่ไปหลายรอบแหละพี่จะทำคลิปอาชีพกรีดยางหลายรอบแล้วแต่มันหมด มันหมดตลอดอะอาชีพกรีดยางนะครับ ก็ใครที่ไปแล้วมันยังไม่หมดก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะ แต่คลิปนี้ไม่รู้ว่ามันจะหมดหรือเปล่านะครับ พี่ก็อัดสดเลยนะ ไม่ได้รออะไรเลย ว้าว เว้ยเขี่ยล่วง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  <laughs> ขี่รถล่วงเลย โอ้ยไปละทิ้งเลยไม่ให้ไปทิ้งเลย อ่ะขึ้น เอาไอ้เหี้ยมันมึนใช่ไหมทุกคน ดู เอามึนเกินไอ้เหี้ยมึนเกินเดี๋ยวเจอกูมึนหนอ ได้ดีได้ดีดูขโมยรถต่อหน้าต่อตาเลยทุกคน โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งมึนน่ะทุกคนดูดิ โอ้โหมึนเกิน เอาดูมึนจัดอ่ะ เอาได้ดิได้ดิได้ดิ ได้ดิ ได้ดิ ได้ดิเวนได้ดิ โอ้โหมึนจัด ดูมึนจัดไอ้สัตว์อยู่นี่ซะไอ้เหี้ย <laughs> อยู่นี่ซะมึง เวน ก็เดี๋ยวไปสมัครงานก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้มีเงินอยู่ประมาณ10,000 กว่าบาทนะ ก็พอสมัครงานอยู่แล้วนะฮะ ก็ให้เรากดทับออกงานนะครับกดทับออกงานก่อนถ้าใครมีอาชีพอยู่แล้วนะครับ ออกงาน ปุ๊บโอเคกดตัว Y เพื่อสมัครนะครับแล้วก็มารับถังตรงนี้ นี่ก็จะเป็นถังน้ำประมาณนี้เห็นปะนี่ถังกรีดยางนะครับเท่มากนะครับ โอเคมาดูกันว่ายางจะหมดหรือยังนะ ไม่รู้ ว่ายางมันหมดหรือยังไงนะปกติพี่มาแม่งหมดทุกรอบอะ คนทำกันเยอะนะครับอาชีพนี้นะครับ ตอนนี้คนเล่น116คนนะเยอะมากๆโอเค ยังเหลืออยู่นะเฮ้ย ยางเหลือเยอะว่ะยังเหมือนจะไม่มีใครมาทำด้วยนะเฮ้ยเก็บก่อนขอเก็บก่อนขอเก็บก่อนรู้สึกจะไม่มีใครมาทำไงนะ เดี๋ยวนะขอมุมมองเท่ๆนะมีมุมมองเท่ๆไหมโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวมันใกล้ไปว่ะเดี๋ยว นี่ what the fuck เท่มากเท่มากกรีดยางแบบนี้ทุกคน เห็นปะนี่กรีดยางวันนี้ฟึบไง ได้ปกแล้วได้ปกแล้ว <laughs> ได้ปกสวยๆแล้วนะเนี่ยก็กรีดยางเนี่ยทุกคนสังเกตไหมว่าตรงต้นเนี่ยมันจะมีตัวเลขอยู่นะครับถ้าตัวเลขมันหมดก็คือยางหมดนั่นเองนะ ปกติพี่มาเนี่ยแม่งหมดทุกรอบเลยนะครับแต่ตอนนี้มันรู้สึกจะไม่หมดนะดวงดีดวงดีนะทุกคนคลิปนี้ทำไมดวงดีอย่างนี้นะครับให้เราเดินมาตรงนี้นี่เดินมาตรงนี้เพื่อแปรรูปยางนะครับนี่ตรงนี้นะกดไม่ต้องกดตัว Y ครับแค่เรามายืนมันก็ทำการแปรรูปให้เราแล้วนะครับผมก็ให้เรารอประมาณ100นะ รอประมาณ100นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับฝากน้องๆกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจะครบ 10,000 Subscriber แล้วนะครับผมก็ลงคลิปนี้ไปไม่รู้ว่าจะครบ 10,000 หรือยังนะครับ <laughs> นะก็ฝากน้องๆกด Subscribe ด้วยละกันนะกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนเวลาพี่อัพคลิปใหม่ๆนะครับจะได้แบบทันเฮ้ยเมนแรกเมน2เมน3เฮ้ยประมาณนี้เลย แบบอยากให้แบบคลิปนี้แบบมีถึงเมน10อ่ะอารมณ์ประมาณนี้นะฝากคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับก็จะครบ100แล้วนี่ครบ100แล้วนะครับผมหลังจากที่เราแพร่มมานานนะนี่พอมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมให้เรามารับอุปกรณ์ใหม่นะครับนี่อุปกรณ์มาอยู่ตรงนี้ปึ๊บ ลืมบอกไปว่าแต่ละอาชีพเนี่ยจะเก็บ จะเก็บของได้แค่50นะครับก็ใครที่อยากเก็บของได้ครบ100ให้เราเติมอัปเกรดกระเป๋าเป็นเลเวล3นะครับก็ราคาประมาณ300บาทนะ ประมาณนี้ครับผมอ่ะก็มากรีดยางต่อนะครับรู้สึกจะไม่มีใครมากรีดเลยอ่ะทุกคนก็พี่ก็ขอกรีดแบบชิวๆแล้วกันนะครับ <laughs> ขอแบบกรีดแบบชิวๆนะ คลิปนี้แบบขอชิวๆอะครับดูดิกรีดแบบโอ้โหอะไรแบบหมดอะไรตายอยากแล้วตอนนี้คือแบบชิลมากนะ ชิลมากจนกูแบบไม่มีอะไรจะพูดในคลิปแล้วนะ <laughs> มา โอเคครบ100แล้วนะครับก็เอาไปแปรรูปเหมือนเดิมเลยทุกคนเอาไปแปรรูปเหมือนเดิมครับนี่ให้เราวิ่งไปเหมือนเดิมเลยนะ ปึ๊บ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 เอ้ยเหมือนจะมีคนมาว่ะเหมือนจะมีคนมาอีกแล้วทุกคน ใช่ไหมเมื่อกี้นั่นไงคนหนึ่งเนี่ยรถดีป๊อปเนี่ย โอเคแปรรูปเหมือนเดิมครับ ทำการแปรรูปเหมือนเดิมนะง่ายมากๆเลยนะสำหรับอาชีพนี้นะครับแล้วก็ได้เงินดีด้วยนะครับผม โอเคแปรรูปเสร็จแล้วไปรับอุปกรณ์ต่อเลยปึ๊บ รับอุปกรณ์ต่อแล้วก็ไปที่เดิมครับผมทุกคน ทำสบายมากนะปกติอาชีพกรีดยางเนี่ยยางจะเต็มนะเหมือนที่พี่บอกหลายๆครั้งอ่ะอาชีพกรีดยางนี่เป็นอาชีพที่นิยมนะครับแล้วก็อาชีพฆ่างัวนะนิยมมากๆนะโคตรนิยมกันเลยนะ ไปไม่ค่อยทันนะครับเพราะว่าคนเล่นเซิร์ฟนี้เยอะมากนะตามที่พี่บอกไปต้นคลิปเลยนะ200ถึง300บวกนะครับ ก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เซิร์ฟเวอร์แล้วก็ลิงก์ตัวเกมตัวนี้ไว้ให้นะครับใครที่อยากได้นะฮะเดี๋ยวทิ้งไว้ให้เลยนะครับเพราะว่าแจกฟรีอยู่แล้วนะครับผมนะ ก็จะมาเกาะเขาดังแล้วแหละ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นไม่ได้เกาะหรอกนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับพี่ก็เก็บยางเสร็จแล้วนะครับผมทุกคนก็เก็บยางมาประมาณ100อันนะครับ <laughs> ก็ใช้เวลาประมาณ20นาทีประมาณนั้นนะครับนี่มียาง100อันแล้วนะตอนนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเอายางไปขายกันนะครับ โอเคก็เดี๋ยวขอเอายางไปขายก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันที่ตลาดเนาะทุกคนโอเคเดี๋ยวขอขี่รถไปตลาดก่อนแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าราคาตลาดมันจะเปลี่ยนไปหรือยังนะตอนนี้นะ ก็ตอนที่เราดูล่าสุดมันเป็น50ใช่ไหม50ก็ประมาณ 5,000 นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เติมกระเป๋าเนี่ยก็จะเก็บยางได้แค่50อันนะครับแต่ของพี่เติมกระเป๋าไปก็เก็บได้100อันนะครับผมประมาณนี้นะก็มาดูกันว่าจะขายได้สักกี่บาทนะ ก็เราลุ้นกันนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ ถึงตลาดแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราเอายางไปขายกันนะครับนี่ขายยางก็จะอยู่ตรงนี้เลยนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงไหนวะ <laughs> นี่ตรงนี้ตรงนี้เป็นที่ขายยางนะครับก็เดี๋ยวพี่ขอดูราคาตลาดก่อนว่ามันขายได้เท่าไหร่นะ ตอนนี้ขายได้ยางพาราอุ้ยกรีดยาง30เองสงสัยราคาตลาดมันเปลี่ยนนะครับก็เอา30ก็ถือว่าน้อยนะ พี่ยังไม่ขายดีกว่านะครับนะก็ให้เรากด Y ขายตรงนี้ได้เลยนะครับนี่สำหรับกรีดยางนะครับอ่ะโอเคครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ครับฝากน้องๆนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับทุกคนอ่ะโอเคครับเจอกันใหม่ EP หน้าจ้าทุกคนบ๊ายบายครับ
พี่คนนี้ซื้อน้ำผมอ่ะ พี่ครับเอากี่ขวดครับ
เอามาอย่างละขวดเอามาอย่างละอัน